สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO Talk ค่ะ หลายท่านคงจะกำลังรอคอยการกลับมาของงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้นะคะ ซึ่งงานนี้แน่นอนค่ะว่าแตกต่างจากครั้งแรกของมอเตอร์โชว์ที่จัดขึ้นที่สวนลุมพินีอย่างแน่นอน คงจะจำกันได้ว่าท่านดร.ประจิน เอี่ยมลำเนา ซึ่งในสมัยนั้นท่านอยู่ในฐานะเจ้าของนิตยสารกรังปรีสและบริษัทกรังปรีสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดได้มีความคิดริเริ่มจะจัดงานนี้ค่ะ สิ่งที่ไม่แตกต่างกันกับงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ก็คือ เสียงตอบรับของประชาชนและผู้สนใจ ที่เกินความคาดหมายมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดขึ้นที่สวนลุมพินีในครั้งแรก หรือจะย้ายมาจัดที่สวนอัมพรตั้งแต่ครั้งที่ 2 จนถึงครั้งที่ 18 ก็ตามค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า ถึงแม้สภาพเศรษฐกิจจะตกต่ำในขณะนี้ก็ตาม แต่ตลาดรถยนต์ไม่ได้ตกต่ำอย่างที่คิดเลยนะคะยอดขายรถยนต์ในไทยนั้นมีจำนวนตัวเลขมากถึง 780,000 คัน และค่ายรถยนต์ก็ต่างทยอยเปิดตัวรถรุ่นใหม่กันอย่างต่อเนื่อง ไปติดตามกันได้ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปเปิดกรุรถใหม่ปี 59 สวนทางเศรษฐกิจหดตัวค่ะ ในช่วงเปิดโลกไปกับ CEO เปิดโลกไปกับ CEO มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบและกุญแจไขความสำเร็จ ร่วมพูดคุยสดๆ แบบตัวต่อตัว กับ CEO ชั้นนำระดับประเทศ พบกับสวัสดิ์หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ และจุตินันท์พิรมภักดี ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ 7:30 น.ถึง 8 น.ดำเนินรายการโดยโยธิน ตรังคิณีนาถ
ช่วงเปิดโลกไปกับ CEO
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
สิงห์ Discover 500
สิงห์ Discover 500 กาลาปากอส
แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
ที่วัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ท่านพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานก่อสร้างพระพุทธเมตตาสูง 45 เมตร หน้าตัก 29 เมตร เพื่อเป็นอนุสรณ์สถิตคู่กับอาคารปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติแด่พระพี่นางเธอและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งจะเป็นอนุสรณ์สถานอันเป็นมหามงคลยิ่ง คู่กันแด่เจ้าพี่และเจ้าน้อง
ผมสวัสดิ์หอรุ่งเรืองที่ผมรอดจากวิกฤตการณ์ 40 ได้ เพราะกรรมดีแต่ปางก่อน ผมจึงขอเชิญชวนเพื่อนๆของผม ที่เป็นเศรษฐีใจบุญมาบริจาคเงิน หรือของเหลือใช้อาทิเช่น พระเครื่อง นาฬิกา บิ๊กไบค์และรถยนต์ออกประมูลขายเพื่อทำบุญร่วมกัน โทรเลยครับ เบอร์ส่วนตัวผม 0818343954 และผมจะรับสายเองครับ
ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราจะไปดูเทปพิเศษที่จัดทำขึ้น เพื่อให้ข้อมูลและแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ ซึ่งมีแผนเปิดตัวในปีนี้ โดยคุณโยธินได้รวบรวมยี่ห้อและรุ่นรถผ่านรายการ CEO Talk มานำเสนอเพื่อให้ผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ และเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อได้อีกทางหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าในขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าสภาพเศรษฐกิจนั้นตกต่ำกำลังซื้อที่หดหาย แต่ทว่ามองถึงตลาดรถยนต์บอกได้เลยว่าใช่จะแย่ลงอย่างที่คิดนะคะ โดยเมื่อปีที่แล้วยอดขายรถยนต์ในไทยมีจำนวนตัวเลขมากถึง 780,000 คัน พร้อมคาดการณ์ว่าในปีนี้ตลาดรถยนต์จะทำยอดขายได้ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มรถยนต์อีโคคาร์ที่รัฐบาลให้การสนับสนุนอย่างมาก ด้วยการปรับโครงสร้างภาษีรถใหม่เมื่อต้นปีนี้ ซึ่งมีผลทำให้ราคารถยนต์กลุ่มอีโคคาร์มีราคาต่ำกว่าเดิม จากที่ต้องเสียภาษี 17% ในปีนี้เหลือเพียง 14% จึงได้รับความสนใจจากกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานเป็นอย่างมาก คาดว่าจะส่งผลให้ยอดขายรถยนต์สูงขึ้นมากเลยล่ะค่ะ เมื่อปีที่แล้วจะเห็นนะคะว่าค่ายรถยนต์ตั้งทยอยเปิดตัวรถรุ่นใหม่กันอย่างเนืองแน่น ส่งผลให้ในปีนี้จะยังมีค่ายรถหลายสำนักรอคิวเปิดตัวรถรุ่นใหม่ เพื่อกระตุ้นยอดจำหน่ายและรักษาส่วนแบ่งตลาดค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่า มีรถยนต์ยี่ห้อและรุ่นใดบ้าง เพื่อต้อนรับงานคาร์โชว์ใหญ่ กับบางกอก International Motor Show 2016 ในวันที่ 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ ที่ Challenger Hall 1-3 Impact Arena เมืองทองธานี เริ่มกันที่ค่าย Honda ซึ่งใครติดตามข่าวยานยนต์มาจะทราบนะคะว่าค่ายรถ Honda นั้นมีรถที่จ่อคิวเปิดตัวเยอะมาก พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของค่าย Honda กับการส่งยานยนต์กับรถนั่งครอบครัวไซส์ใหญ่ กับ All New Honda Accord ที่ค่ายตัว H เคลมว่าเป็น Change Your World มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่หรูหรา สง่างาม โฉบเฉี่ยวทุกเส้นสาย ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ สไตล์สปอร์ต โดดเด่นทุกมุมมอง ด้วยไฟดีไซน์ใหม่แบบ LED ทั้งไฟหน้าพร้อมไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวัน ไฟตัดหมอกคู่หน้า และไฟท้าย มอบทัศนวิสัยที่ดี และช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ขับขี่ ห้องโดยสารที่กว้างขวาง และสะท้อนความหรูหราในทุกรายละเอียด ด้วยชุดตกแต่งภายในลายไม้ และสีดำ Piano Black สะดวกสบายเหนือระดับมากยิ่งขึ้น ด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกระดับพรีเมียม Honda Accord ใหม่ พร้อมตอบสนองทุกการขับขี่ ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2 ขนาด คือเครื่องยนต์ขนาด 24 ลิตร และเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร All New Honda Civic 2016 Honda Civic ใหม่ เป็นตัวเครื่องยนต์ VTEC Turbo เบนซิน 4 สูบ Direct Injection ความจุ 1,500 ซีซี อัดอากาศด้วยเทอร์โบชาร์จแบบ Single Scroll ตั้ง boost เทอร์โบไว้ที่ 16.5 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือประมาณ 1.1 บาร์ พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ฝาสูบแบบ DOHC 16 วาล์ว พร้อมระบบ Dual VTC แปรผันเวลาการเปิดปิดวาล์วทั้งฝั่งไอดีและไอเสีย ให้กำลังสูงสุด 127 กิโลวัตต์ หรือ 173 แรงม้า PS ที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิด 22.4 ที่ 1,700 ถึง 5,500 รอบต่อนาที คาร์บอนไดออกไซด์ในไอเสีย 132 กรัมต่อกิโลเมตร ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 4 ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อม Paddle Shift ทั้งเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง ด้วยเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมของ Honda หรือ Earth Dream Technology นอกเหนือจากสมรรถนะของเครื่องยนต์แล้ว ยังให้ความสำคัญในเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์มาพร้อม Internal EGR Rapid Combustion ประกอบด้วยเทอร์ไบน์หรือใบไอเสียขนาดเล็กทำให้เครื่องยนต์มีการตอบสนองที่ดีตั้งแต่รอบต่ำและติดตั้ง wastegate ไฟฟ้า เพื่อระบายไอเสียส่วนเกิน และระบบ Dual VTC ช่วยระบายไอเสียจากห้องเผาไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ Rapid Combustion High Thermal Efficiency ประกอบด้วยระบบ Cylinder Cooler System ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ฉีดตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้ ช่วยระบายความร้อนของลูกสูบและพอร์ต ID ที่ออกแบบให้ ID มีการม้วนตัวเมื่อเข้าสู่ห้องเผาไหม้เพื่อให้ ID และน้ำมันเชื้อเพลิงผสมกันได้ดี ส่งผลให้มีการเผาไหม้ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แกนวาล์วไอเสียสอดไส้โซเดียม เพื่อช่วยลดความร้อน พร้อมระบบน้ำหล่อเย็น ท่อร่วมไอเสีย และอินเตอร์คูลเลอร์แบบแรงต้านต่ำ เนื่องจากเครื่องยนต์ 1.5 VTEC Turbo ของ Honda Civic ใหม่ มีการระบายความร้อนที่ดี จึงสามารถขับใช้งานได้เหมือนเครื่องยนต์ที่ไม่มีเทอร์โบ นี่เป็นเพียงข้อมูลบางส่วนที่นำมาเสนอ ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นแฟน Honda กับ Civic ใหม่ 2016 อดใจรอไม่นานนะคะ ยังไงยังไงก่อนงานมอเตอร์โชว์ 23 มีนานี้ชัวร์ Isuzu ตลาดรถปิกอัพเป็นอีกประเภท สู้รบกันอย่างหนัก เมื่อ Isuzu สั่งเดินหน้าส่งปิกอัพรุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก ตอกย้ำความเป็นผู้นำในการกำหนดทิศทางของขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครั้งแรกในโลก ที่ใช้เครื่องยนต์ 1,900 ซีซี แต่ยังคงวิ่งซึ่งพลังที่เหนือชั้น ที่มาพร้อมกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากสุด และประหยัดน้ำมันสูงสุด Isuzu ออกมาเคลมว่า ด้วยประสบการณ์ความเชี่ยวชาญและความชำนาญถึง 100 ปี ในฐานะผู้ผลิตเครื่องยนต์ดีเซลระดับโลก จนมียอดรวมกันแล้วกว่า 25 ล้านเครื่องทั่วโลก เทคโนโลยีของเครื่องยนต์ดีเซล Isuzu 1.9 DDI Blue Power เป็นเครื่องยนต์ที่ล้ำหน้าที่สุด ซึ่งถูกพัฒนาภายใต้แนวคิด The Power of Less คาดว่าในเร็วๆนี้จะได้เห็นการเสริมทัพด้วย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power ที่เตรียมเปิดตัว 25 มีนาคมนี้
ครั้งแรกนวัตกรรมเปลี่ยนโลกใหม่ เครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก ออกแบบห้องเผาไหม้ใหม่ แบบ Clothoid Curve ให้การหมุนวนของอากาศเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั่วถึงทั้งห้องเผาไหม้ทำให้น้ำมันผสมกับอากาศได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ลดจุดบอดการเผาไหม้บนหัวลูกสูบได้ดีกว่าลูกสูบทั่วไป ทุกๆอนูน้ำมันจึงส่งเป็นพลังได้อย่างเต็มที่ ใหม่ หัวฉีดเคลือบสารพิเศษ เพิ่มความแข็งแกร่งทนทานขั้นสุด พร้อมระบบฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูง Multi Injection ให้จังหวะการฉีดแม่นยำและละเอียดกว่าช่วยให้ประสิทธิภาพในการเผาไหม้ดียิ่งขึ้น ลูกสูบออกแบบเยื้องสูง พร้อมเคลือบสารพิเศษ graphite coating เพื่อลดแรงเสียดทาน เอกลักษณ์เฉพาะ Isuzu ใหม่ ประกับก้านสูบแบบ High Strength Fracture Split ลดการขยับตัวของประกับก้านสูบทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดแรงเสียดทานได้ดีเยี่ยม ใหม่ VGS Turbo แบบ Zero Gap พัฒนาล่าสุดปรับครีบใบพัด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ช่วยให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีขึ้นในทุกรอบความเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน ช่วยลดอุณหภูมิ เพิ่มมวลของไอดีก่อนเข้าสู่ห้องเผาไหม้ทำให้การเผาไหม้เปี่ยมพลัง เต็มสมรรถนะยิ่งขึ้น ใหม่ ระบบท่อร่วมไอดีแบบ Free Flow ออกแบบให้อากาศไหลเข้าห้องเผาไหม้ได้สะดวกยิ่งขึ้น ให้การเผาไหม้สมบูรณ์แบบ กระเดื่องกดวาล์วแบบลูกกลิ้ง Roller Rocker Arm พร้อมระบบปรับตั้งระยะวาล์วอัตโนมัติ Hydraulic Latch Adjuster ลดแรงเสียดทานจากการหมุนของเพลาลูกเบี้ยว รักษาระยะห่างของวาล์วให้คงที่อยู่ตลอดเวลา เพื่อประสิทธิภาพของการเผาไหม้ และยังลดค่าบำรุงรักษาได้อีกด้วย ชุดขับเคลื่อนเพลาลูกเบี้ยวด้วยเฟืองและโซ่ Charming Gear and Chain พร้อมระบบปรับความตึงโซ่อัตโนมัติใหม่ ลดเสียงดังระหว่างการทำงานได้ดีขึ้น ใหม่ Oil Galleries ช่องกักเก็บน้ำมันเครื่อง บริเวณเสื้อสูบ Roller Rocker Arm และ Charming Gear ช่วยส่งน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆ ได้รวดเร็วขึ้น ให้เครื่องเดินเรียบ ทำงานได้ไหลลื่นตั้งแต่สตาร์ทเครื่องยนต์ ใหม่ กรองน้ำมันเครื่องแบบเปลี่ยนไส้ได้ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ใหม่ สายพานเครื่องแบบเส้นเดียว Single Engine Belt พร้อมระบบปรับตั้งความตึงอัตโนมัติ ขับเคลื่อนระบบระบายความร้อน ระบบปรับอากาศ ระบบไฟชาร์จ ช่วยลดแรงเสียดทานได้ดีเยี่ยม ใหม่ เกียร์เดินหน้า 6 สปีด เพื่อตอบรับกับสมรรถนะเครื่องยนต์ใหม่ Isuzu 1.9 DDI Blue Power โดยเฉพาะ ทั้งแบบ manual และ automatic อัตราทดเกียร์ต่อเนื่อง เกียร์ 1 และเกียร์ 2 ให้กำลังฉุดลากสูง ออกตัวดีแม้บรรทุกหนัก ปลายแรงเร่งแซงได้ทันใจ พร้อมความประหยัดสูงสุด ด้วยเกียร์ Overdrive ถึง 2 ตำแหน่ง คือเกียร์ 5 และเกียร์ 6 ใหม่ เครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Less Friction มีค่าแรงเสียดทานต่ำสุด Less weight น้ำหนักลดลงถึง 60 กิโลกรัม Less noise เครื่องเดินเรียบเงียบสุด Less CO2 ค่า CO2 ต่ำสุดเพียง 161 กรัมต่อกิโลเมตร ต่ำสุดในรถระดับเดียวกัน Less maintenance ค่าบำรุงรักษาต่ำสุด แต่กลับให้สมรรถนะยอดเยี่ยมในทุกๆด้าน เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์รุ่นเดิม More power แรงม้ามากขึ้น 10% More torque แรงบิดมากขึ้น 9% More fuel efficiency ประหยัดน้ำมันมากขึ้น 19% More durability ทนทานขั้นสุด More environmental friendliness เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุด ใหม่ เครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
พักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะคะ
กาลาปากอส ผมว่าคุณคงเคยได้ยินชื่อนี้
ไปที่จุดตั้งต้นของแกนโลก
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
ที่กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ที่วัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ท่านพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานก่อสร้างพระพุทธเมตตาสูง 45 เมตร หน้าตัก 29 เมตร เพื่อเป็นอนุสรณ์สถิตคู่กับอาคารปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติแด่พระพี่นางเธอและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งจะเป็นอนุสรณ์สถานอันเป็นมหามงคลยิ่ง คู่กันแด่เจ้าพี่และเจ้าน้อง
ผมสวัสดิ์หอรุ่งเรืองที่ผมรอดจากวิกฤตการณ์ 40 ได้ เพราะกรรมดีแต่ปางก่อน ผมจึงขอเชิญชวนเพื่อนๆของผม ที่เป็นเศรษฐีใจบุญมาบริจาคเงิน หรือของเหลือใช้อาทิเช่น พระเครื่อง นาฬิกา บิ๊กไบค์และรถยนต์ออกประมูลขายเพื่อทำบุญร่วมกัน โทรเลยครับ เบอร์ส่วนตัวผม 0818343954 และผมจะรับสายเองครับ
กลับมาชมกันต่อนะคะ กับการร่วมรถที่กำลังจะเปิดตัวใหม่ ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ 2016 มีรถรุ่นไหนอีกบ้างนั้น มาชมกันต่อเลยค่ะ ค่ายฟอร์ดในปีนี้จะเป็นการเปิดตัว 2016 Ford Focus และอาจจะมีการเปิดตัว Ford EcoSport 2016 Minor Change ซึ่งเป็นการปรับออปชั่นและปรับราคาขึ้นตามภาษีรถใหม่ปี 59 หลังจากที่ในช่วงงาน Motor Expo 2015 ได้เปิดตัวรุ่นปรับโฉมของรถกระบะ Ford Ranger และรถอเนกประสงค์ Ford Everest ไปแล้ว Mercedes-Benz The New C-Class Coupe ห้ามพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวกที่บูชาดาวสามแฉกเป็นสรณะ พบสุดยอดยนตรกรรมหรู สไตล์สปอร์ต คูเป้ เจเนเรชันล่าสุด โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ได้รับการพัฒนาให้มีความสปอร์ตปราดเปรียวยิ่งขึ้น พร้อมการออกแบบและตกแต่งภายในที่ให้ความหรูหราอย่างมีระดับผสานการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในส่วนต่างๆ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในทุกการขับขี่อย่างรื่นรมย์สำหรับดีไซน์ภายนอกมีขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้นในทุกมิติ ตั้งแต่ฐานล้อที่กว้างมากขึ้น 80 มิลลิเมตร ส่งผลให้ตัวถังรถมีความยาวกว่ารุ่นเดิม 95 มิลลิเมตร และมีความกว้างกว่ารุ่นเดิม 40 มิลลิเมตร และจากความยาวตัวถังบริเวณจากผนังกั้นระหว่างห้องเครื่องและห้องโดยสาร จนถึงเพลาล้อหน้ายาวขึ้น 60 มิลลิเมตร ช่วยให้ส่วนกระจกของตัวรถมีลักษณะลาดลงต่ำที่ท่อนหน้า และยกตัวขึ้นอย่างทรงพลังในช่วงท่อนหลังของตัวรถ ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวรถที่มีน้ำหนักเบาลงถึง 50 กิโลกรัม เมื่อเทียบกับเจเนอเรชันก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาโครงสร้างตัวถังให้มีน้ำหนักเบา โดยใช้อลูมิเนียมเป็นองค์ประกอบหลักผสมกับเหล็กกล้า ตลอดจนชิ้นส่วนต่างๆของรถสำหรับดีไซน์ภายในได้รับการตกแต่งให้ดูเรียบง่ายแต่เคร่งขรึม แฝงด้วยความเร้าใจสไตล์สปอร์ตมากกว่าที่เคย ด้วยพวงมาลัยสปอร์ต มัลติฟังก์ชันแบบท้ายตัด ระบบไฟส่องสว่างในห้องโดยสาร และระบบไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารที่เป็นอุปกรณ์เสริม ใช้หลอดไฟ LED ที่ประหยัดพลังงานและใช้ได้ยาวนานกว่าเดิม บรรยากาศภายในห้องโดยสารได้ถูกออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยอันกว้างขวาง และประกอบด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอันทันสมัยสปอร์ตยิ่งกว่าที่เคย Mazda ค่าย Mazda จัดทัพสู้ศึก ด้วยการเข็น SUV ภายใต้แนวคิด Kodo Design หลังประสบความสำเร็จอย่างสูงกับโมเดลแรกกับเทคโนโลยี Sky Active เข้ามาแนะนำสู่ผู้ใช้รถยนต์ในไทย ด้วยการส่ง New Mazda CX-5 Sky Active SUV ที่มาพร้อมสโลแกนสุดเท่ ทุกความสำเร็จคุณควบคุมได้ Mazda CX-5 ยังคงรูปลักษณ์ที่งดงามของโคโดดีไซน์แต่เพิ่มเติมด้วยความสปอร์ต ด้วยไฟหน้า Adaptive LED Headlamp ดีไซน์ใหม่ สปอร์ตเรียบหรู อย่างมีรสนิยม สัมผัสความหรูหราแห่งดีไซน์ที่สะท้อนความสำเร็จด้วยแผงคอนโซลหน้า คอนโซลกลาง และแผงประตูที่ถูกออกแบบใหม่ เน้นการใช้สีเงินวาว และสีเงินซาตินโครม ให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ได้สัมผัสกับการใช้ชีวิตบนท้องถนนอย่างมีคลาส ค่ายนิสสัน คาดการณ์ว่าปีนี้จะเป็นการเปิดตัว 2016 นิสสันเทียนา Minor Change ที่จะมาพร้อมกับไฟหน้าทรงบูมเมอแรง ที่มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ ที่เรียกว่า V-Motion นอกจากนี้จะมีการปรับไฟท้ายใหม่ที่ดูเรียวยาวกว่าเดิมอีกด้วย ค่ายซูซูกิเมื่อปีที่แล้วได้เพิ่งเปิดตัว Suzuki Ciaz ไป ก็คาดว่าน่าจะเป็นการเตรียมเปิดตัว Suzuki Swift Minor Change เอาใจลูกค้าคนเมืองซะหน่อย เพราะรถยนต์ Eco Car รุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเลยทีเดียว ค่าย BMW ในปีนี้ก็ได้ข่าวว่า ค่ายใบพัดสีฟ้า จะเปิดตัว 2016 BMW X1 Generation ที่ 2 ปัจจุบันการทำตลาดในบ้านเราของค่าย BMW นั้นไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เนื่องจากต้องแข่งขันกับ Mercedes-Benz อย่างหนักหน่วง อีกทั้งข่าวที่พูดกันปากต่อปากว่า service ไม่ดี อะไหล่แพง ค่าซ่อมบำรุงก็แพง จึงทำให้มาในปีนี้ BMW ต้องรับมือหนักกว่าที่ผ่านมา ค่ายวอลโว่ ค่ายรถยนต์ที่เป็นเลิศในเรื่องสมรรถนะการขับขี่ คาดว่าจะมีการเปิดตัวรถอเนกประสงค์ SUV อย่าง Volvo XC90 และรถยนต์นั่งขนาดใหญ่ Volvo S90 ค่าย GM Chevrolet อาจมีการเปิดตัวรถยนต์ crossover โมเดลใหม่ที่มีชื่อว่า 2016 Chevrolet Trax ซึ่งเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั้น ได้เปิดตัวที่อินโดนีเซีย ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าจะมีการนำเข้ามาจำหน่ายในไทย เป็นคู่แข่งของ Honda HR-V Nissan Juke และ Ford EcoSport อันนี้ต้องรอดูกันนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถไปชมรถรุ่นใหม่ก่อนใครได้ ที่งานบางกอก International Motor Show 2016 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 23 มีนาคม ถึง 3 เมษายนนี้ ที่ Challenger Hall 1-3 Impact Arena เมืองทองธานี และเร็วๆนี้ รายการเราจะนำรถยนต์แต่ละรุ่นมาทดสอบให้ชมกันนะคะ ในช่วง Recommend by Yotin ค่อยติดตามชมกันค่ะ สัปดาห์หน้ามาพบกับ Business Trip in Vietnam ที่จัดขึ้นตามคำเรียกร้อง หลังจากที่ได้รับความสนใจจาก SME จำนวนมากกับทัวร์ธุรกิจ ซึ่งรายการ CEO Talk โดยคุณโยธิน ตรังคิณีนาถร่วมกับ TN Business Connect ได้จัดกิจกรรมพา SME ที่สนใจต่อยอดและมองหาโอกาสเพื่อทำธุรกิจ โดยเริ่มต้นที่ประเทศเวียดนาม กับการปักหมุดลงไป ที่นครโฮจิมินห์ซิตี้ ศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการเงินที่สำคัญของประเทศนี้ โดยเริ่มออกเดินทางกันไปเมื่อวันที่ 10-12 มีนาคมที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จด้วยดี และได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากพันธมิตรรวมถึงคู่ค้าใหม่ๆ โดยในกลุ่มแรกได้พาคณะนักธุรกิจ SME คนไทย กลุ่มสินค้าเสื้อผ้าเด็ก และกลุ่มสินค้าบริการ กับธุรกิจสปาเข้าไปลงพื้นที่ไปสัมผัส กับถนนสายสำคัญที่เป็นเส้นทางการค้าหลักย่านแฟชั่นสำนักงาน ศูนย์กลางธุรกิจย่านค้าปลีกค้าส่ง รวมถึงเข้าไปสัมผัสกับการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด กับบรรยากาศร้านกาแฟ ร้านเฝอ ซึ่งถือเป็นแหล่งเจรจาและสร้างสรรค์ที่ทำให้เกิดการทำข้อตกลงการค้ามาแล้วไม่รู้จะกี่ครั้ง กับภาพ CEO ชั้นนำทั้งจากประเทศตะวันตก ประเทศในกลุ่มเอเชียที่ปรับตัวเพื่อให้เข้ากับคนท้องถิ่น ซื้อใจและศึกษาวิถีความเป็นอยู่อย่างเข้าถึงอุปนิสัยใจคอ อาจจะหมายถึงการรบ ต้องรู้เขา รู้เรา รบกี่ครั้ง โอกาสพลาดก็น้อย ห้ามพลาดนะคะ โดยเฉพาะนักธุรกิจที่คิดขยายการลงทุน หรือมองหาโอกาสทางการค้าที่ประเทศเวียดนาม หนึ่งในประเทศอันดับต้นๆ ที่มีอัตราการเติบโต GDP สูงสุดในภูมิภาคเอเชีย สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ CEO Talk ได้ในทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทาง Money Channel และนอกจากนี้เรายังมีช่องทางเพิ่มเติมให้ได้เข้าถึงรายการ ซึ่งสามารถติดตามรับฟังสดๆ เช้าตรู่ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ ทางสถานีวิทยุ FM 89.5 MHz หลังข่าวประเทศไทย เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เปิดโลกไปกับ CEO มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบและกุญแจไขความสำเร็จ ร่วมพูดคุยสดๆ แบบตัวต่อตัว กับ CEO ชั้นนำระดับประเทศ พบกับสวัสดิ์หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ และจุตินันท์พิรมภักดี ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ 7:30 น.ถึง 8 น.ดำเนินรายการโดยโยธิน ตรังคิณีนาถ